เคยไหมครับ เราตั้งใจทำดีทุกอย่าง ไม่เคยเบียดเบียนใคร แต่สุดท้ายก็ยังต้องเจอกับปัญหาเจ็บป่วย ผิดหวัง โดนใส่ร้าย หรือถูกทอดทิ้ง หลายคนถึงกับเอ่ยปากว่าทำดีไปก็เท่านั้น แต่คุณรู้ไหมครับ พระพุทธเจ้าเคยถูกถามแบบนี้มาก่อนแล้ว ในครั้งที่ยังทรงพระชนม์ และคำตอบนั้นไม่ได้ปลอบใจแบบโลกสวย แต่ลึกและเปลี่ยนชีวิตได้จริง วันนี้เราจะมาคลายปมนี้ไปด้วยกัน ผ่าน 20 คำถามคำตอบ ที่อิงจากพระไตรปิฎกโดยตรง ข้อที่ 1 คนที่ทำดีแต่กลับเจอแต่เรื่องร้าย พระพุทธเจ้ามองว่าเป็นคนแบบไหน พระองค์ไม่เคยมองว่าคนเหล่านี้โชคร้าย แต่กลับตรัสว่าผู้ที่กรรมเก่าแรงกล้าครอบงำ แม้นทำดีย่อมยังไม่เห็นผลในทันที คนที่ทำดีแต่ยังเจอเรื่องร้าย คือคนที่กำลังใช้หนี้กรรมเก่าอยู่ครับ เหมือนคนที่ติดหนี้บัตรเครดิตไว้เยอะ แม้จะเริ่มเก็บเงินก็ยังไม่รู้สึกว่ารวย ในพระไตรปิฎกพระองค์ตรัสไว้ว่า กรรมทั้งหลายมีผลสืบต่อ ไม่หายไปเหมือนเงาที่ตามตัว เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังทำดีอยู่แต่ยังเจอเรื่องร้าย อย่าเพิ่งหยุดทำดี เพราะผลแห่งดีกำลังถูกหักลบด้วยกรรมเก่าอยู่นั่นเอง ข้อที่ 2 กรรมเก่าคืออะไร แล้วทำไมถึงแรงกว่ากรรมใหม่ คำว่ากรรมเก่าในพุทธศาสนาหมายถึง เจตนาที่เคยทำไว้ในอดีต ทั้งชาติปัจจุบันและชาติปางก่อน ซึ่งยังไม่ให้ผลทันที แต่มารอจังหวะเหมาะสมเพื่อปรากฏผล พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอังคุตตรนิกายว่า กรรมใดยังไม่ให้ผล ย่อมสะสมแรงอยู่ เมื่อถึงเวลาจะส่งผลเหมือนเมล็ดที่รอฝน บางคนทำกรรมชั่วไว้ในอดีต แต่เพิ่งเริ่มทำความดีในตอนนี้ ก็ยังต้องชดใช้ของเก่าก่อน พระองค์เปรียบไว้ว่า เหมือนใส่น้ำสะอาดลงบ่อน้ำเสีย ต้องใช้เวลาจึงจะใสได้ ข้อที่ 3 แล้วคนที่ทำชั่วแต่ดูสุขสบาย นั่นไม่ผิดธรรมชาติหรือ คำถามคือ พระอานนท์เคยทูลถามพระพุทธเจ้าโดยตรงครับ และพระองค์ตอบไว้ชัดเจนว่า อย่าคิดว่าโลกนี้มีแต่ความยุติธรรมแบบทันตาเห็น เพราะกรรมมีเวลาของมันเอง คนที่ทำชั่วแต่ยังสุขสบาย เป็นเพราะกรรมดีเก่าของเขายังคงส่งผลอยู่ พระองค์เปรียบไว้ว่า บุรุษผู้กินผลไม้สุกจากต้นไม้ ย่อมลืมไปว่าเคยปลูกมันไว้เมื่อไหร่ ฉะนั้นอย่าด่วนสรุปใครจากเคยที่เขาเป็นในตอนนี้ เพราะเราไม่รู้ว่าเขากำลังใช้ผลกรรมของช่วงไหนอยู่ ข้อที่ 4 ถ้าทำดีแล้วยังเจอเรื่องร้ายเราควรทำอย่างไรต่อ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเปรียบเหมือนชาวนาหว่านข้าวไว้เต็มท้องฟ้า แม้นวันนี้ยังไม่งอกก็ใช่ว่าจะไม่งอกเลย จงทำดีต่อไป แม้ไม่มีใครเห็น แม้ไม่มีใครขอบคุณ แม้ชีวิตยังไม่ดีขึ้น แต่พระองค์ตรัสไว้ชัดว่า ความดีมีผลแน่นอน แม้ในโลกนี้ยังไม่มา โลกหน้าก็ไม่พลาด ยิ่งเจอเรื่องร้าย ยิ่งต้องเร่งปลูกดี เพราะเรากำลังปลดกรรมเก่า และสะสมแสงใหม่ไปพร้อมกัน ข้อที่ 5 แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า สิ่งร้ายที่เจอมาจากกรรมเก่าหรือกรรมใหม่ คำตอบก็คือ ส่วนใหญ่มาจากกรรมเก่าครับ แต่มีข้อสังเกตอยู่บางอย่าง พระพุทธเจ้าตรัสว่ากรรมเก่าส่งผลเป็นเวรภัยที่เกินคาด ส่วนกรรมใหม่มักเกิดจากการกระทำในปัจจุบัน เช่น ถ้าเรารักษาศีล พูดดี ทำดี แต่จู่ๆก็เจออุบัติเหตุ โดนโกง หรือคนใกล้ตัวหักหลัง สิ่งเหล่านี้มักเป็นผลจากกรรมเก่าที่เราทำไว้โดยไม่รู้ หรือในอดีตชาติ พระองค์จึงสอนว่าอย่าตีความกรรมด้วยความงมงาย แต่ให้สังเกตจากเจตนาในปัจจุบันและผลที่เกิด ข้อ 6 บางคนทำบุญมาตลอดแต่กลับเจ็บป่วยเรื้อรัง พระพุทธเจ้าอธิบายว่าอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสในเวทนาสัมปัสสนาสูตรว่า เมื่อบุคคลทำดีแต่มีกรรมเก่าเกี่ยวกับการเบียดเบียนสัตว์ ย่อมเจอเวทนาคือความเจ็บปวดเป็นผลสืบเนื่อง แม้ทำดีแล้ว แต่ถ้าเคยมีกรรมเรื่องการเบียดเบียนชีวิต ผลนั้นจะส่งผ่านทางร่างกาย เช่นปวดเรื้อรัง ป่วยซ้ำซาก หายช้า แม้ในชาตินี้ไม่เคยเบียดเบียน แต่กรรมจากอดีตชาติก็ยังทำงานอยู่ พระองค์ตรัสอีกว่า เวทนาคือเสี้ยนหนามของกรรม ผู้เห็นเวทนาอย่างเข้าใจ ย่อมละอกุศลได้ หมายความว่าให้ใช้ความเจ็บปวดเป็นเครื่องเตือนใจ แทนที่จะโกรธกรรม ให้เร่งสร้างกรรมดีและเจริญเมตตา เพื่อสลายพลังของกรรมเก่าอย่างค่อยเป็นค่อยไป ข้อที่ 7 ทำไมบางคนทำดีแต่ชีวิตยังไม่ดีขึ้น ทั้งที่คนอื่นดีขึ้นไวมาก พระพุทธเจ้าตรัสว่า กรรมเปรียบเหมือนเมล็ดพันธุ์ บางเมล็ดงอกเร็ว บางเมล็ดรอฝน คนที่ทำดีแล้วได้ผลเร็ว คือคนที่ไม่มีกรรมเก่าขวาง จึงเหมือนเมล็ดที่ปลูกในดินดี ส่วนคนที่ทำดีแต่ยังไม่ดีขึ้น ไม่ใช่เพราะความดีไม่พอ แต่เพราะดินเดิมนั้นเต็มไปด้วยหินและทราย ต้องใช้เวลาฟื้นฟู พระองค์สอนว่าผู้ใดมีศรัทธามั่นคงในกรรม ผู้นั้นแม้ช้าก็จะถึงผลแน่นอน ดังนั้นอย่าหวังความดีด้วยความเร็ว แต่หวังด้วยความมั่นคงและความต่อเนื่อง ข้อที่ 8 ทำไมคนทำดีมักเจอคนไม่ดีมาทำร้าย ในสังคิติสูตร พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ตั้งมั่นในธรรมย่อมถูกโลกธรรมทดสอบ เพื่อเป็นการชำระจิตให้แกร่ง สิ่งที่เรามองว่าคนไม่ดี บางครั้งคือเครื่องทดสอบ ที่ทำให้เรารู้ว่าเรายังมีโทสะหรือเมตตา หากตอบโต้ด้วยความโกรธก็กลายเป็นกรรมใหม่ แต่ถ้าอดทนและตอบด้วยเมตตา เราจะตัดวงจรกรรมเก่าในทันที พระองค์ยังเตือนไว้ว่า คนดีมักโดนทดสอบก่อนจะเห็นผลแห่งบุญ เหมือนเหล็กต้องถูกตีจึงจะกลายเป็นดาบ ข้อที่ 9 บางคนดีมากแต่เจอเรื่องซ้ำซาก เช่นถูกหักหลังซ้ำๆมีเหตุผลไหม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในปุณณสูตรว่า การเวียนเจอเหตุการณ์คล้ายเดิม คือวิถีของกรรมที่ยังไม่ดับ แต่ผู้มีปัญญาย่อมหยุดวงจรได้ด้วยปฏิปทาใหม่ หมายความว่าถ้าเราเปลี่ยนการตอบสนอง ผลกรรมจะเปลี่ยนเส้นทางทันที ตัวอย่างเช่น เคยถูกหักหลังแล้วเศร้า แต่วันนี้ตอบด้วยสติ ผลกรรมจะแตกต่างทันที เพราะกรรมไม่ใช่เรื่องของเหตุการณ์ แต่คือเรื่องของเจตนาและการตอบสนอง ข้อที่ 10 ถ้าเราทำดีแล้วเจอเรื่องร้ายควรอธิษฐานอะไรหรือไม่ พระพุทธเจ้าสอนว่าอธิษฐานด้วยปัญญา คืออธิษฐานที่สูงสุด ให้ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้าเห็นความจริงของกรรม และแม้เจอเรื่องร้ายก็ขอให้ใช้มันเป็นเหตุแห่งการพ้นทุกข์ พระองค์ไม่เคยสอนให้อธิษฐานให้หนีพ้นกรรม แต่สอนให้อธิษฐานเพื่อเข้าใจกรรม ยิ่งเข้าใจยิ่งหลุดจากความโกรธ ความกลัว และความทุกข์ ข้อที่ 11 ทำไมบางคนพยายามดีมากแต่คนรอบตัวกลับไม่เห็นค่า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในธรรมบทบทที่ 1 ข้อ 5 ว่า แม้คนดีจะรู้คนพาลติฉินนินทาก็อย่าเสียใจเลย เหมือนภูเขาหินไม่หวั่นไหวต่อสายลมฉันใด คนมีปัญญาก็มั่นคงท่ามกลางคำติฉินนินทาฉันนั้น ในบางครั้งความดีของเรายังไม่ปรากฏผลในสายตาคนอื่น ไม่ใช่เพราะความดีไร้ค่า แต่เพราะคนรอบตัวอาจยังไม่พร้อมจะมองเห็นแสงจากภายในของเรา พระพุทธองค์จึงสอนให้เรามั่นในธรรมมากกว่ามั่นในคำคน และหมั่นทำดีโดยไม่ต้องรอคำชื่นชม เพราะที่สุดแล้วธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม ข้อที่ 12 ถ้าเราทำดีแล้วถูกเข้าใจผิดต้องอดทนแค่ไหน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในภิกขุสูตรว่า ใครทำดีย่อมมีคนเข้าใจผิด เพราะความไม่รู้ของผู้อื่นนั้นเป็นผลกรรมเขา แต่ความอดทนของผู้ถูกเข้าใจผิดคือบุญของเขา อดทนไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเลือกไม่สร้างกรรมใหม่เพิ่ม คนที่อดทนได้ในความเข้าใจผิด คือคนที่สะสมบารมีแห่งขันติ คือความอดกลั้น พระองค์ยังตรัสอีกว่า ขันติคือเครื่องประดับของนักปราชญ์ หากอดทนได้เราจะข้ามพ้นเหตุการณ์ แต่หากโต้กลับด้วยอารมณ์เราจะติดอยู่ในวงจรเดิม ข้อที่ 13 ถ้าเราทำดีแต่รู้สึกเหนื่อยใจ ท้อใจจะแก้อย่างไร ในพาหิยสูตรพระพุทธเจ้าตรัสว่า การยึดมั่นในผลคือเครื่องเหนี่ยวรั้งใจ แต่การปล่อยวางในผลคืออิสรภาพ ทำดีแล้วเหนื่อย เพราะเรายังคาดหวังว่าดีแล้วต้องเห็นผล แต่ธรรมะสอนให้ทำดีโดยไม่ต้องคาดหวัง เพราะการคาดหวังเร็วมักสร้างทุกข์ในใจลึกๆ สิ่งที่พระพุทธองค์สอนคือ จงวางใจในกระบวนการของกรรม เหมือนหว่านเมล็ดพันธุ์ แล้วปล่อยให้ดิน น้ำ และเวลาทำหน้าที่ของมันต่อไป ข้อที่ 14 คนที่ทำดีแล้วถูกคนใส่ร้าย บาปหรือบุญเกิดกับใคร พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอังคุตตรนิกายว่า คนใส่ร้ายผู้อื่นด้วยเจตนาเบียดเบียน ย่อมสร้างกรรมแก่ตนเอง ส่วนผู้ถูกใส่ร้ายหากไม่โกรธ ไม่โต้ตอบกลับได้รับผลบุญเพิ่มพูน นั่นหมายความว่าการถูกใส่ร้ายไม่ใช่ความผิดของเรา แต่เป็นโอกาสที่เราอดทนและไม่สร้างกรรมใหม่ และยิ่งหากเราให้อภัย หรือไม่ตอบสนองด้วยโทสะ เรายิ่งสะสมพลังแห่งเมตตาบารมี พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า การไม่โกรธตอบคือบาปวิเศษ ที่ตัดกรรมเก่าโดยไม่ต้องลงมือทำร้ายใครเลย ข้อที่ 15 ถ้าเราเห็นคนไม่ดีได้ดี แล้วรู้สึกคับแค้นใจเราผิดไหม พระองค์ตรัสชัดในธรรมบทข้อ 50 ว่า ไม่ควรริษยาในบุญของผู้อื่น เพราะผู้มีจิตริษยาย่อมไม่ได้บุญนั้น เราผิดหรือไม่ ผิดที่เรายังหลง ไปวัดคุณค่าความดีด้วยผลลัพธ์ และวัดชีวิตคนอื่นด้วยความคาดหวังของตัวเอง คนไม่ดีได้ดีวันนี้อาจเป็นผลของกรรมเก่าในอดีต แต่หากเขาไม่หยุดทำชั่ว ผลกรรมใหม่ย่อมตามมาแน่นอน ในทางกลับกัน ถ้าเราริษยา แม้นทำดีใจก็ยังเป็นอกุศล ทำให้บุญไม่เต็ม พระพุทธองค์จึงสอนว่าให้ยินดีในความดีของผู้อื่น แล้วบุญจะไหลมาโดยไม่ต้องอ้อนวอน ข้อที่ 16 ถ้าเราทำดีทุกวันแต่ชีวิตยังไม่มีอะไรดีขึ้นเลย แปลว่าเรากำลังทำผิดทางหรือเปล่า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอังคุตตรนิกายว่า ผู้ใดเพียรทำดีแม้นผลยังไม่ปรากฏ แต่ย่อมปรากฏแน่ในวันข้างหน้า เหมือนน้ำซึมสู่รากไม้ ไม่นานใบย่อมผลิ ดอกย่อมบาน ธรรมะไม่ได้ให้ผลทันทีเหมือนสั่งของจากร้านค้า แต่ให้ผลแน่หากเราทำด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่หวังผลตอบแทนจนเป็นทุกข์ บางคนอาจคิดว่าไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่แท้จริงจิตของเราเริ่มนิ่ง ความทุกข์เริ่มเบาบาง และปัญญาเริ่มส่องทาง นั่นแหละคือผลของการทำดีอย่างแท้จริง ข้อที่ 17 พระพุทธเจ้าเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม ทำดีแต่ถูกใส่ร้าย มีครับ และเกิดขึ้นกับพระองค์เอง เช่นในกรณีนางจินตมานี ที่แสร้งทำเป็นว่าพระองค์ทำให้เธอตั้งครรภ์ ประชาชนบางส่วนหลงเชื่อคำเท็จ แต่พระพุทธเจ้าไม่โต้ตอบด้วยโทสะ ทรงนิ่ง และสุดท้ายความจริงก็ปรากฏ สิ่งนี้จึงสอนเราได้ว่า แม้นพระพุทธองค์ก็ไม่ได้หลุดพ้นจากการถูกใส่ร้าย แต่ท่านเลือกที่จะวางใจในธรรม ไม่ใช่โต้กลับด้วยอารมณ์ เพราะสัจจะและกาลเวลาจะเป็นผู้ไขความจริงเสมอ ข้อที่ 18 การที่เราทำดีแล้วถูกเอาเปรียบแปลว่าเราควรเลิกดีไหม ไม่เลย เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่า คนทำดีแล้วถูกคนชั่วเอาเปรียบ เป็นเพราะบุญเก่ายังไม่แรงพอจะคุ้มภัย แต่อย่าหยุด เพราะทุกความดีที่ทำคือการสะสมเกราะแห่งกรรมในอนาคต ธรรมะไม่เคยหลอกใคร แต่เราต้องเข้าใจก่อนว่า ผลกรรมมีทั้งไวและช้า หากเลิกทำดีเพราะถูกเอาเปรียบ เท่ากับเรายอมให้คนชั่วชนะใจเรา แท้จริงแล้ว เราทำดีเพื่อฝึกตนเองให้พ้นทุกข์ ไม่ใช่เพื่อให้ใครมายกย่อง ข้อที่ 19 ทำดีแล้วมีแต่คนอิจฉาเกลียดเรา ทำยังไงให้ใจสงบ พระองค์ตรัสในสุตตันตปิฎกว่า ผู้ใดมีจิตอิจฉาย่อมตกในไฟกิเลส แต่ผู้ใดมีเมตตาย่อมหลุดจากไฟนั้น เมื่อเราทำดีจนเด่น ก็เป็นธรรมดาที่คนบางคนจะรู้สึกอึดอัด เพราะแสงของเราไปกระทบกับเงาในใจเขา แต่แทนที่จะปะทะกลับพระองค์สอนให้แผ่เมตตาให้เขา แล้วรักษาใจเราให้ใส เมตตาไม่ได้เปลี่ยนคนอื่นทันที แต่ช่วยให้เรายังเป็นมนุษย์ที่ดี แม้จะอยู่ท่ามกลางความเกลียดชัง ข้อที่ 20 สุดท้ายการทำดีแล้วเจอเรื่องร้ายคือบททดสอบหรือกรรม พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกข์ที่มาหาคือผลของกรรมเก่า ส่วนปฏิกิริยาที่เราตอบสนองคือการสร้างกรรมใหม่ การทำดีแล้วเจอเรื่องร้าย คือบททดสอบว่าเราจะตอบสนองอย่างไร ถ้าเรายังคงดีท่ามกลางเรื่องร้าย แสดงว่าเรากำลังตัดกรรมเก่า และสร้างเส้นทางใหม่ให้ชีวิต เพราะฉะนั้นอย่าหวั่นไหวต่อผลแห่งกรรมเก่า แต่อย่าละเลยต่อการสร้างกรรมใหม่ให้ดีกว่าเดิม ทำไมเราทำดีแต่กลับเจอแต่เรื่องร้าย คำตอบของพระพุทธเจ้าไม่ใช่เพียงปลอบใจ แต่คือแสงสว่างที่พาเรามองทะลุไปยังแก่นของชีวิต เพราะโลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนดีในทันที แต่มอบบททดสอบให้คนดีได้ฝึกความมั่นคงในจิต ได้ฝึกขันติ เมตตา และวางใจในธรรม และในวันหนึ่งเมื่อผลบุญสุกงอม แสงของกรรมดีจะส่องสว่างยิ่งกว่าที่คุณเคยเชื่อ อย่าเลิกดี อย่าเปลี่ยนตัวเองเพราะคำคน อย่าเลิกเชื่อในคุณค่าของใจดีๆที่คุณมี เพราะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดมั่นคงในธรรม ผู้นั้นไม่ต้องกลัวความมืดใดในโลกนี้เลย ธรรมะจะคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม และนั่นคือสัจธรรมที่ไม่ต้องการคำอธิบาย แต่ต้องการเพียงแค่ความมั่นใจว่าเราจะดีแม้ไม่มีใครเห็น หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีสติ มีปัญญา และเดินทางธรรมอย่างมั่นคง แล้วจะเข้าถึงนิพพานได้ในสักวันหนึ่ง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สาธุ